สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีสวีดัตนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ผมฝากกดติดตาม นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทย นะครับผม ก็พูดง่ายๆว่าเป็นตลกไม่ดังนั่นแหละ เป็นตลกธรรมดาคนหนึ่งนะครับผม แต่ว่า <coughs> มีช่อง channel ของตัวเองนะครับ ก็ฝาก FC นะครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะที่จะไม่ได้มาคุยเรื่องของตลกนะครับ วันนี้ก็ อีกหนึ่งคลิปเว้นเรื่องของตลกนะครับ แต่ก็ จะเป็นเรื่องราวของ ความเขาเรียกอะไร เกี่ยวข้องกับคาเฟ่นะครับผมเป็นโชว์นะครับ เป็นอีกหนึ่งโชว์นะครับที่จะมาพูดคุยกันเนาะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ย้อนยุคไปเมื่อ ยุค 90 นะครับผมเมื่อสัก 30 ปีก่อนนะครับผมก็ บรรยากาศคาเฟ่ร้านอาหารสวนอาหารต่างๆ นานานะครับ ในคลับในบาร์ นะครับ สถานที่ งานกินเลี้ยงอะไรต่างๆเนาะก็จะมีหลากหลายโชว์นะครับที่ทางเจ้าภาพนะครับ ได้ว่าจ้างนะครับไป ทำการโชว์ ได้ว่าจ้างโชว์ไปทำการแสดงให้กับ แขกที่มาร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลกก็ดีนะครับนักร้องรับเชิญก็ดีนะครับ หลายๆอย่างนะครับ หลายๆโชว์นะครับ เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงเรื่องโชว์ นะครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องโชว์ของ มายากลนะครับ หนึ่งใน คาเฟ่นะครับที่จะต้องมีโชว์ เช่นเดียวกันกับตลกนะครับ นอกจากตลกจะโชว์แล้ว นะครับ ในคาเฟ่ดังๆ คาเฟ่ใหญ่ๆนะครับ อันนี้จะเน้นแต่คาเฟ่ที่ว่า ระดับ ใหญ่ๆกลางๆเนาะแต่เล็กๆก็มีบ้างนะครับปะปลายไม่ถึงขั้นเยอะนะครับ ก็จะเป็นโชว์มายากลนะครับ ซึ่งเท่าที่ผม เคย ได้สัมผัสมาเนาะก็เคยได้เห็นนั่นแหละนะครับ ก็เคยได้ พบปะกันบ้างอะไรบ้างนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ก็เป็น โชว์มายากลนะครับ หลายๆชุดนะครับ แล้วก็หลายๆคณะเนาะซึ่งบางคณะผมก็รู้จักบ้าง บางคณะก็ไม่รู้จักบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น มายากลที่ดังนะครับ เป็นเกรด <coughs> ถ้าเปรียบเทียบกับตลกก็คือตลกดังนั่นแหละนะครับอีกเกรดหนึ่งเลยนะครับผม อย่าง ฟิลิปนะครับ ฟิลิปพี่ฟิลิปลิซ่านะครับ ก็ในยุคนั้นนะครับก็ถือว่า จริงๆก็มีมายากลรุ่นครูบาอาจารย์ก่อนหน้านู้นด้วยเนาะ ที่มีชื่อเสียงที่ สร้างชื่อไว้นะครับแล้วก็จะมี อาจารย์ฟิลิปนี่แหละนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกฟิลิปลิซ่านะครับผม ก็มายากลนะครับส่วนมากก็จะเป็นคู่กันนะครับผู้หญิงผู้ชายก็ ผู้หญิงก็จะเป็นครูเขาเรียกลูกมือนะครับผู้ช่วยนั่นแหละ นะครับช่วยหยิบนู่นหยิบนี่อะไรจับ ตัวมายากลก็จะเป็น คนที่โชว์นะครับแล้วก็จะมีผู้ช่วยเป็นฝ่ายหญิงนะครับ สมัยนั้นนะ ฟิลิป นะครับ ลิซ่าอะไรเงี้ย ก็จะโชว์ตามคาเฟ่ ดังๆนะครับวิลล่า พระรามเก้ากรุงธนอะไรต่างๆนานานะครับก็จะโชว์เหมือนตลกที่ไปโชว์นั่นแหละก็จะเป็นวันนะครับเป็นขั้นเป็นขั้น บางทีตลก เล่นไป 2-3 คณะแล้วต่อไปก็เป็นมายากลอะไรเงี้ยนะครับในยุคนึงเนาะ ถือว่า โอ้โห ก็ตื่นตาตื่นใจนะจริงๆผมก็ว่า มันเป็นศิลปะการแสดงเนาะต่างๆนานาของ ความบันเทิงที่มอบให้กับแขกนะครับที่มานั่ง ทานอาหารนะครับที่มาร่วมงานตามงานต่างๆนะครับ มายากลนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปะ ในการโชว์อย่างหนึ่งนะไม่ ดูว่า มือมายากลกับสายตาคนดูเนี่ยใครจะเร็วกว่ากันนะครับ จริงๆมันก็เป็นความสามารถนะครับมันก็ไม่ง่ายนะครับเขาก็ต้องฝึกฝนมาอย่างดีนะครับโชว์ต่างๆนะครับสมัยนั้นก็แล้วก็ มีอีกคณะหนึ่งนะครับ มายากลแบ็กแมน นะครับ หรือว่าที่พวกเราวงการตลกก็คือเรียกกันว่าพี่โสนะครับ <coughs> แกชื่อโสนะพี่โสโสรสนะครับอันนี้ก็ ต่อมาจาก พี่ฟิลิปเนาะ ก็แสดงในคาเฟ่ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับแบ็กแมนนะครับพี่โสแบ็กแมนนะครับก็จะเป็นมายากล ที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะ แกจะร้องเพลงนะครับก็จะมีไมค์ ไวเลสไมค์บลูทูธไมค์อะไรไม่ใช่บลูทูธนะสมัยนั้นเขาเรียกว่า headset อะไรเงี้ย เสียบไว้ที่หูแล้วก็ ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ร้องเพลงไปด้วยนะครับเล่นมายากลไปด้วยนะครับในยุคนั้นนะงานกินเลี้ยงงานนอกงานอะไรต่างๆนานานะครับ และปัจจุบันนี้แกก็ยังรับอยู่นะถ้าได้สนใจนะครับติดต่อได้นะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับของพี่ แบทแมนเลยนะครับผม การเล่นมายากล อย่างที่ผมบอกมัน แสดงมายากลเนี่ยมันมีหลายชุดนะครับแล้วแต่ใครจะเล่น ชุดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะมันก็จะมี ชุดไคลแม็กซ์นะครับไคลแม็กซ์เลยนะครับชุดสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด <coughs> เอา ผู้ช่วยนะครับเข้าไปในลังไปในกล่องนะครับเสกหายนู่นนี่นั่นอะไรเนาะ นะครับก็ แล้วก็พี่แบทแมนเนี่ย พี่โสเนี่ยเขาจะมีลูกชายนะครับ ซึ่งลูกชายเขาก็มาเป็นยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบันล่าสุดนะครับก็ใช้ชื่อคำว่า แบทแมนจูเนียร์นะครับก็เป็นลูกชายของพี่โสนะครับเป็นลูกชายของแบทแมน รุ่นพ่อนะครับมาก็มาสู่รุ่นลูกนะครับซึ่งแบทแมนจูเนียร์เนี่ยก็คือน้องกัสนะครับคุณกัสนะครับก็ รับงานแสดงโชว์ตามงานต่างๆทั่วไปนะครับก็โชว์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมาสู่รุ่นลูกนะครับก็ จะคือสอนให้ลูกเล่นมายากลนะแสดงมายากลจน เก่งนะครับ มายากลนี้ก็จะมีอีกคนนึงเนาะ ที่อยู่กับฟิลิปนะครับ อะไรนะไมเคิลเหรอ ปัจจุบันนี้ไม่ได้เล่น มายากลแล้วนะครับ ตัวเล็กๆอ่ะที่เต้นไมเคิลอ่ะไมเคิล เต้นไมเคิลด้วยเล่นมายากลด้วยสมัยก่อนนะครับ นั่นก็มีชื่อนะครับมีชื่อเสียง นะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับที่เป็นมายากลที่เป็นมาเป็นตลกปัจจุบันนะครับก็คือพี่ถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ ล่าสุดผมก็ได้ไปร่วม งาน ขึ้นบ้านใหม่เนาะคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปขึ้นบ้านใหม่ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับที่คลิปนั้นเข้ามารับชมกันเยอะเลยนะครับ น่าจะถึง10,000 วิวได้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็ พี่ถั่วแระวันนั้นก็ไปร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็ไปโชว์ตลกนั่นแหละ แต่อดีตแกก็คือเป็นนักมายากลมาก่อนนะครับ เป็นเล่นมายากลมาตั้งแรกๆเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นตลกนะครับ อยู่กับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับ พี่ถั่วแระนี่ก็ถือว่า เป็นคนที่มีความ มีฝีมือนะครับ อีกคนหนึ่งเลยนะครับ ในการด้านเล่น มายากลนะครับ มุกที่แกเอามาเล่นหน้าเวทีเนาะเป็นมุกที่ เขาเรียกอะไรอ่ะโยน ถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะไม่ใช่ถ้วยพลาสติกนะ โยนแล้วก็ เอามาเทินหัวอะไรเงี้ยเตะจากเท้าขึ้นหัวอะไรเงี้ยเมื่อสมัยก่อนนะโอ้โหแกเล่น นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ มายากลตามงานต่างๆเนาะล่าสุดนี้ก็จะมี น้องอีกคนนึงนะก็อดซิล่านะครับ ก็อดซิล่านี่ก็ แสดงมายากลด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ทำ ช่อง นะครับทางโซเชียลนะครับด้วยนะครับ ก็อดซิล่านี่ก็ก่อนหน้านี้ก็จะเคยมาเล่นตลกอยู่กับคุณบอลนะครับก็อดซิล่านี่มีความสามารถเยอะนะ หลากหลายเลย ทั้งการร้องเพลงเลียนเสียง นะครับก๊อปปี้เสียงนักร้องคนนู้นคนนี้นะตามมุกนะใครลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ ก็อดซิล่านะครับ แล้วก็ เคยออกรายการต่างๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับเอาโชว์ มายากลนะครับ ตลกตลกด้วยอะไรด้วยนะมายากลนี่มันก็จะบวกกับ ตลกด้วยนะ หมายความว่าสอดแทรกมุกเข้าไปด้วยนะครับ ก็ มี หลายๆทีมนะครับ ที่ทำแบบนี้นะ เพราะว่า มันก็บันเทิงด้วยไงสนุกด้วย มันไม่ใช่ว่าจะ แสดงอย่างเดียวเคร่งเครียดอย่างเดียวนะครับ นี่เขาเรียกว่ามายากลนะครับ ตามมือของนักมายากลกับตาของคนดูเนี่ยใครจะเร็วกว่ากันนะครับ นั่นก็ถึงบอกว่านักมายากลเนี่ยก็ ไม่ได้ธรรมดาเนาะแสดงนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะครับ นักมายากลที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนะครับ จริงๆมี หลายคนเนาะ นะครับ ก็ลองไป เสาะหานะครับ ลองไปเข้าไปชมดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ลองกด เข้าไปดูนะครับ มายากลของประเทศไทยว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงนั่นแหละบรรยากาศ คาเฟ่ นะครับ ย้อนยุคไปเมื่อยุค 90 นะครับว่ามายากลเนี่ยนะครับก็รับงานโชว์นอกเหนือจาก ก่อนจริงๆก็จะมีอย่างที่ผมบอกนะมีโชว์ตลกนะมีคาบาเล่นะครับ อันนี้ก็จะมาถึง มายากลนะครับ ก็ เป็นโชว์เพื่อความบันเทิงนะครับ ให้แขกที่มาเที่ยวตามร้านอาหารตามคาเฟ่ต่างๆนะครับ หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็ พักเบรกนะครับ ให้นักดนตรีนะครับได้พัก บ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะมี ดนตรีแบบดนตรีสดนะครับ ตามคาเฟ่ใหญ่ๆแต่ถ้าคาเฟ่เล็กๆส่วนอาหารก็จะ ใช้เป็นคอมนะครับ แต่สมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกคอมนะเขาเรียก sequence มีเครื่องแล้วก็มีแผ่น ใส่เพลงบันทึกคาราโอเกะเสียงไว้ในนี้นะ ซึ่งสมัยก่อนนี้ผมก็เคย นะครับ <coughs> เคยทำไว้อยู่ อ่ะ นะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ก็นะครับมาเล่าเรื่องบรรยากาศเก่าๆนะครับ ในการ โชว์มายากลในยุคนั้นเนาะยุค 90 ที่ผ่านมา 20 กว่าปี 30 ปีก่อนนะครับ ก็ นอกจากโชว์ตลกแล้วก็ยังได้แขกที่ไปเที่ยวยังได้ดูมายากลด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละก็ มันก็หมดยุคตามกาลเวลาตามคาเฟ่ก็หมดไปนะครับ ก็ยังเหลือคาเฟ่ปัจจุบันก็ยังมีนะครับคาเฟ่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โชว์อะไรแล้ว นอกจากนักร้องนะครับ นักร้องประจำร้านนั่นแหละนะครับ ท่านใดที่ เข้าไปเที่ยวนะนั่งนักดื่มนะครับเขาเรียกนักดื่มนะครับต่างๆนะครับ ก็ สมัยนี้มัน กฎระเบียบ มันหลายอย่างเนาะมันไม่เหมือนสมัยเก่านะครับ ผมว่าการเวลามันเปลี่ยนไปนะครับ โลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เป็นธรรมดานะครับ อะไรสิ่งต่างๆ นานาที่นะครับเคย รุ่งเรืองนะครับ ยุครุ่งเรืองตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะก็ ปัจจุบันมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ มาเล่า พูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับกับ FC ที่ชอบฟัง เรื่องราวต่างๆนะครับของ อดีตคาเฟ่นะครับ นอกเหนือจากผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ตลกนะครับ ยังไงผมก็ยังจะมีคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับตลกนะครับ ก็ขอฝาก FC นะฮะไว้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับผม โชคดีมีเงินใช้ครับ โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ